ใหม่ทรงคาใหม่ทรงพี่น้องกากุกัก่อนในขณะตีเข้ามาปันแทงตัววีดีโอเฮ้ามาเลเพนดิกไทยกะจ้อมกันในคณะออกอากะมาันวันในก่อคาเตะมาชิบเลเพนดิกไทยออกากวาดเทงในคณะพี่น้องคาจะเจอยามาตัวตีคีวีดีโอตียูทูบคาเสียงว่าตีเพลเ็ดบุกคาเสียงมาในก่อตีไล่กันเย้าในคณะเี่นิกไทยละลายอันในคณะเพราะว่าข้าตัวใหม่ใหม่ตก่อ ตีไปปอป่องใจลีในข่าวตีเด็กกับตุ้ยขึย้นดังเงาขึ้มาในข่าวพ่อพี่น้องขา,า,าไปหู้ไปมมลิกไทยในก็เพราะว่าใครโมอก็ลีเพนกว่าอะไรอยู่ในข่าวเข้าข่าวลีเพนกับจอมกันในขนา่าว <c oughs> อคาเป็นเหมือนในกอลีเพียนกว่าในจุมมตราเมกวลนในขะน่าวตราเมกวลเสียงสระอีในขะะ่าวอคามีตัวสังลายในขนา่าขคาเตมาลีเพนตัวกับจอมกันข่าอขอวาอคาในเป็นเหมือนในกอลีเพนก็ตีเป็น สลาอันนั้น right ี่ก็นอนในมาตราเมกนนี่ก็เนาะสลาอีในกระนองหกขีดกัดตัวจอมกันค่ะอันนี้ก็ะนองอัมพอหยาบหนังเก่านี่ก็ะนองมันก็เสียงออกมัก็เหมือนดิกเตลค่ะกลยนี่ก็ะนองกอีนอกินนอ่านว่าจะหนึ่งกรเนาะอ่านว่ากอีนอกินนี่ค่ะพอเป็นดิกเตลค่ะก็การนับเพื่อกินในกระนาะ ันนี้ก็อ่านว่าขออีนอคินนะคะขออีนอคินไม่อีกคินขออีนอคินไม่โทคินนะคะเนาะคินคินคินนะคะอันนี้ก็จออีนอจินนะคะเนาะจออีนอจินไม่อีกจินจออีนอจินไม่โตจิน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 นะคะน้องฉออีนอฉินเฉออีนอฉินไม่อีกฉินเฉออีนอฉินไม่โตฉิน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 นะคะน้ออันนี้ จินจินจินนะครับอ so so <inaudible> ันน <gae> ี้เป็นเสียงเต็มกันเนาะชินจินจินนะครับจออีนจินจออีนจินไม่เอชิ้นชออีนจินไม่ตรงชินจินจินชิ้น你看เนาะอันนี้ก็ดอยอีนอดินนะครับเป็นเสียงกลาง你看เนาะดอยอีนอดินไม่เอชินดอยอีนอดินไม่ตรดิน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 นะครับอันนี้ก็เสียงสูงกันเนาะ สิ่นสิ่นสิ่นทินปินปินปินฟินฟินฟินนี่กันเนาะอันนี้ช่ามีนมีนมีนนี่ก็ก็บอกว่ามันเป็นเสียงอ่าเป็นเสียงเต็มนี่ขนาดเนาะก็เสียงแต่ในปิงนี่กันเนาะมันก่อนพรหยาบสั่งหลังเก่านี่ยกันเนาะเขาก็บติดสิบกว่าดแทงตอนฝึก่งรู้มันนี่ครับ พ <ium> uh so so ึ่อ่านคำในการออกกอข้าว่าตันีพึกงรูมาขนะดไนเนาะอันนี <years> ้ก็อ่านว่ากินข้าวนี่การกออีนอกกินในการขออาวัวข้าวไม่โทข้าวกินข้าวในการกอป่อาว่าไม่ได้ก็กินข้าวกินข้าวเหมือนเจิงข้าวขากล้วยในกานกอกล้วยกับว่าข้าวแต่ข้าวพิยักจำข้าวในกานกอมันจะป้อดึงกันเนาะปอดก็เป็นข้าวในกานกอ ือก็ไทยก็ได ok no ้ว่ากินข้าวนี่ค่ะกินข้าวกันเนาะกินข้าวก็กินข้าวมันกันเนาะอันนี้ก็นออีนอนินนี่ค่ะทออาทานินทานี่กันเนาะนินทาก็ปองว่าเขากะสี่เปิลวาห้างเปิลนั่นไงเนาะมันจะหลังวากับวางเปิลก้อนกนั่นเนาะอันนี้อนไม่มากันเนาะอันนี้อันนี้ไม่มันนี่กันเนาะนั่นอีนั่นเป็นนั่นเป็นเนไอันั่นเป็นนั่นเป็เนยในการเนาะ ไทยของวานนินทาเนี่ยค่ะชื่อเปินวางเปิลเนี่ยะเนาะนินทาเนี่ยค่ะเนาะเพราะว่าซ้ําถึงชื่อเปินภายหลังก่อนไทยของว่านินทาดับหลังเนีย่ยค่ะเนาะนินทาดับหลังเนะะี่ยค่ะเขาว่าจังนั้นค่ะเนาะก็ปองว่าทําซ้ําถึงชื่อเปินภายหลังนะ,ะเนาะ,นอ,ะอันนี้ก่อนนอนอีกนาะนินจ่าอาจารย์นินนินจาเนี่ยค่ะเนาะนินจาก็อติเป็นกนเตียนใส่เสื้อโคเหมือนกันหมดนี่ยนะเนาะลำตั้งหมดปูนับปกตาย ีตังยีปาดังเลียวเห้อนี่นเนาะพี่น้องข้ากอดติดกล้หันอยู่ในกันเนาะแต่เจิงขีกันเนาะนินจานินจาแล้วกันเนาะตีพเจานณาเนาะไทยข้อห้องนินจเามันค่ปอเอเนเป็เนี่กันเนาะชออีโนชินเป็นเป็นชินเนี่กันเนาเป็นชินก็ตีเป็นน้ำมันเนี่ยกันเนาน้ำมันตีใส่รถดวดใส่ก้านเนียกันเนาะทอยทีไม่ทีดอยอีนอลินที่ลินเนี่ยกันเนา ตีลินก็จะเป็นตีลินตีเฮินตีแว้งตีนาเนี่ยนะเนาะเอาว่าตีลินนะะี่ก็อันนี้เป็นกอหลายๆเนี่ยนะเนาะแล้วก็ทอนะคะอันนี้เป็นทอนะค่ะเนาะทออีโนทินกัตทินน,ะะนี่ยนะเนาะกัตทินก็ปองว่าฮอการติดดูดแตัานมุดพ้องมือจำดีเข้าหวาเน,นี่ยนะเนาะหอบเฮียนชมต่อลงเน,นี่ยนะเนาะเพราะดังเมื่อเน,นี่ยนะเนาะเฮียนชมต่อลงแล้วก็เล็ดโคดูโคตานเน,นี่ยนะเนาะ คุยกับเมืองไทยของว่ากระถินในกครงานกระถินในการนาะงานในของว่าพอป็นปอยในของว่างานในการน้องปอยกระถินนี่ก็ปอยเขาว่าปอยหลู่ตันโคหลู่ขาวในก็ไทยของว่างานกระถินในการนาะงของว่าจะในการนาะยออีดน้อยยินโดยดียินดีในการนาะยินดีก็ปองว่ายินดีนจมจอมในการนาะมันจะหนังว่าไต่กค่ะอ่องปุ่นจันชีวาอ่องปุ่นจันจอมว่าในก็ก็กลาย ยินจมจอมไทยกอเหาเห็นไหมกันเนาะกอไทยของว่ายิน่นลีนี่กันเนาะของว่าจาะไงกันเนาะรออีนอรินนี่กันเนาะน้อมน,น้ำไม่ทนน้ำลินน้ำนี่คับลินน้ำก็ปองว่าเขาก็เอาน้ำมันตีเทียมใส่แทงอันนึงน,ะะนี่กันเนาะเทียมใส่ลอยๆนี่กันเนาะลินมันก็หยดลงหยดลงนี่กันเนาะมันก็ไหลหลงไหลหลงนีก่ก็ไทยก็ยกปองห้องว่าลินน้ำนี่คับ ปอลินน้ำมันพอว่าคือน้ำมันก่อของว่าลินน้ำมันนะ่ยนะก็นอที่ปลาเจนเนอรกันเนาะหอในนี่ไม่โทนี่สออีนอชินนี่ชินเนี่ยก็นอที่ชินก็ปองว่าถูกนี้เปิลเนี่ยงกันเนาะของว่านีชินนี่ยค่ะก้อนก้อนไม่โทก้อนหออินอะหินก้อนหินเนี่ยก็นาะก้อนหินก็ปองว่ามักก้อนหินเนี่ยไงเนาะพอเหมือนกันกล้วยดังไตวากันนี่ยกันเนาะ อันนี้ก็อ่นว่าปติทินนนาะป่า你看喏เป็นใจพ่อปากันะตออีิอันนี้ตอปตักันะทออีนอทินทออีนอะทินน你看喏ปาติทินน你看พอพ่ออ่านได้ก็ปาติทินก็่บพ่อพ่อวาไวไได้ก็พ่อขล่ได้ก็ว่าปฏติทินปฏติทินนก็แล้วกันะวาไวไวจนึกกันาผมจะว่าปติทินเนี่ยมวมเจะกัมตกันะ ก็ว่าพออ่านเด็กก็วาคำโตๆกันเนาะก็ว่าพอวางเด็กเมือนจริงวาเขาคันลาเด็กก็ว่าไว้ๆนีกันเนาะปฏิทินเี่กก็เลี้กันเนาะปฏิทินก็ติดเปลี่ยนปับหมายวันกันเนาะปับหมายวันอันนั้นก็ห้องวาเปียกกระตินนะกันเนาะชออีโนชินไม่อกชออีโนชินไม่ถูชินเนอเนื้อไม่ทูเนื้อชินเนื้อนกันเนาะชินเนื้อก็ปองว่าปอดเนื้อนี่กันเนาะ ดออีนอดินไม่โทดินหอนอยหนีลินหนีนี่ก็นาะลดินนี่ก็เตียนเตียนเหี้ยก็เลียนปลายนี่ค่ะเนาะก็ปองว่าลินหนีนี่ค่ะลินหนีเนี่เลียนปลายค่ะเนาะเตียนเตียนเหี้ยก็ปลายนี่ค่ะเนาะดออีนอลอดินไม่โทลินกไอกไกไม่เอกไกลินไก่นี่ก็นาะลดินไก่ก็จะเป็นลินไก่กลัวเนาะนี่ค่ะเนาะพอลินอ่ะในตั้งลินอ่ะในเหมือนกันเนาะอันนั้นลินอันนั้นลิน นี้นี่กันเนาะในเสียงยาวนี่กันลิ้นนี่กันเนาะลิ้นไก่นี่กันเนาะลิ้นไก่นี่ก็คุยกับว่าพ่อเขาเขารัตัวประเด็นเจี่ว่าลิ้นไก่นี่เส็นว่าเส้นนี่กันเนาะเขาก็เขาก็ว่าลิ้นไก่ลิ้นไก่เนี่ยก็ป้อยาวนี่กันเนาะเปิ้นป่องใจกล้วยนี่กันเนาะกล้วยเขาพ่อเตรียมได้ก็เตรียมเตรียมเตรียมเมียนเมียนกันเนาะพอลิ้นนี้นีกันเะอาตัวนี้เอาลวดลิ้นเตรียมไรกะ ก็เป็นดินไก่สำกาดอเด็กแต้มความไรกนันเนาะดิกไทยเนี่ยตีเป็ี่ยนเช่นไนกันเนาะก็เปิดเช่นอะไรฮาว่าแตได้สตีนไงกันเนาะหอมโอโดหมดในกันเนาะซอยโนซินไม่ดูสิ้นหมดสิ้นสิครับหมดสิ้นก็เสียงมัวด้านหน้าเนาะการเตห้องว่าหมดสิ้นในะะกันเนาะเจ้าเจ้าไม่โทษเจ้าถอยนอทินไม่อีกทินเจ้าทินในกันเนาะเจ้าทินก็ตีเป็นกวนตียามอยู่ในหมู่วานนั้นมาตัดสี เปลี่ยนมันขมค่ายกลางเลยป้องกันเอาอยู่ในหมู่บ้านนั่นดั่สีในกันเนาะกำลังพวกคนต่างตีมากก็ความตีความตีว่าเป็นอาไทยคองว่าเจ้าถิ่นในกันเนาะเพราว่ามีคนต่างตีมากเ้าก็ว่าเออจำกวนในหมู่บ้านก็นั่นคมขมข่ายป้าน้องอยู่กล้วยคนในหมู่บ้านนั่นย่หนาอะไรเงี้ยคนับเราวนาเตยกันเนาะพอไทยเขาก็เจ้าถิ่นมันแรงในกันเนาะเจ้าถิ่นมันไล่แรงในกันเนาะก็ตีว่าเส้นในกันเนาะ เจ้าถิน่นก็ปองวาก้นดีอยู่ในยามอยู่ในหมู่วานมาถึงน,าน,าน่านเย่าใครกลางเลยปอกเยากัาก็มีอามนาตในกันเนาะเพราะว่าเจ้าถิ่นนี่ก็ควาคาไม่โทรค้าฝอยน้องินไว้ผินค้าผินเนี่ยเนาะค้าผินก็ติดปองว่ากายาเนกันเนาะกายาผินยามาเนกันเนาะค้าผินนี่ก็กายายาผินกันเนะา,านเนะ ปออาปาไม่โทปลาหมออีนอมินไม่โทมินปามินนี่กันเนาะปามินนดียก่ะปามินก็ปองว่าปามินเนี่ยขนาดเนาะก็เหมือนตั้งแต่กากล้วยนี่กันเนาะเอาขาเนี่ยก็เตะเปลี่ยนตอนพึกงรูมันเลยตังตโตเมมันนี่กันเนาะสลายอีนี่กันเนาะในมาตราเมก้นเี่กันเนาะเขาก็มาเพิ่อ่านว่าจอมกันนี่กันเนาะพี่น้องเขาขอประว่าเลยมาตัวอยเนี่ก็เพิ่ว่าเพิ่เตรียมเพิ่ว่าเพิ่เตรียมที่ติดเนี่ยขนาดหันตัวปดต้วงนดียก่ะ พ่อกาพึ่งาพึกงตรียมติกติ๊กเพื่ออ่านพวกว่านี่มันติดเลยกับก้อยนี่กระนอผู้หล่อลอ้ฮิปนี่กันเนาะเพราะว่าลีกอย่างไงก้ยขนาดเพราะว่าขาใครใครสอนมือไหนเห็นมือไหนแคลมอยู่ในแต่ก็มันก็เตรียมเปลี่ยนได้นะกันเนาะเฮาขาติดเลยเพื่อนำน้ำเพึกเตรียมน้ำน้ำเพึกว่าน้ำเพื่ออ่านน้ำน้ำมันจากไกลยในกันเนาอเขาขายิน zoom ในกะนอเขาขาก็กระนอเอากาสั่งไก่มาหุบทูบจอมกันแทงจากไก่มาเลยเพี้ยนแทงอันใหม่นี่กระนอต่างต่างมันได้ก่อเต็กเรื่ยกันเนาะขาไว้ตินในก่อนคขา 买送卡。